สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม 2 บทที่ 6 นะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชน ข้อที่ 14 ข้อนี้โจทย์บอกว่า ลูกเบสบอลนะครับ มวล 0.145 กิโลกรัม ก็คือตัว m นะกำลังเคลื่อนที่ในแนวระดับด้วยความเร็ว 40 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็คือตัว u นะครับ ไปทางซ้าย และถูกไม้ตีออกในทิศตรงข้ามนะครับ ด้วยความเร็ว v ถ้าแรงที่ไม้ตีกระทำต่อลูกเบสบอลนะครับ มีค่าเท่ากับ 7.25 คูณ 10 กำลัง 3 นิวตัน อันนี้คือตัว F เนาะ และลูกบอลนะครับ กระทบไม้ตีนานเท่านี้ อันนี้คือตัว T นะครับ จงหาการโดน การโดนคืออะไรครับ เดลต้า P โอเคไหม ขนาดของความเร็วก็คือหา V นะครับ งั้นผมวาดรูปก่อนเนาะ ก็คือมีวัตถุนะครับ มวล m แบบนี้ เคลื่อนที่เข้าด้วยความเร็ว u เท่ากับอะไรครับ 40 เมตรต่อวินาที แบบนี้นะ กระทบไม้ตีสมมติอันนี้เป็นไม้เบสบอล ส่งผลทำให้สะท้อนออกมา นี่นะครับ สะท้อนออกมาด้วยความเร็วเท่าไหร่บอกไหม ไม่บอก นี่นะครับ เวลาที่กระทบก็คือให้มาแล้ว แสดงว่าแรงที่กระทำเนี่ยครับ มีทิศออกทางนี้ โอเคปะ ดังนั้นแรงตัวนี้นะครับ F จะต้องเป็นไง ติดลบ เพราะอะไรครับ ตรงข้ามกับ U ทำไมอ่ะ เพราะว่าผมให้ U เป็นบวกไง เพราะ เนื่องจากให้ U เป็นบวก โอเคไหมครับ เนื่องจากให้ U เป็นบวก เพราะฉะนั้นจากสมการนะครับ F เท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T แสดงว่าเดลต้า P ก็คือการดลเนี่ยครับ มีค่าเท่ากับ F คูณเดลต้าอะไรครับ T โอเคไหม เราก็สามารถหาคำตอบได้ว่า อ๋อ การดลก็คือ F เดลต้า T F มีแล้ว T มีแล้ว เพราะฉะนั้นข้อไก่นะครับ เดลต้า P ก็มีค่าเท่ากับ F คูณเดลต้า T นี่นะครับ F แล้วก็2คูณ10ลบ3เดลต้า P ของเราก็จะมีค่าเท่ากับขอกดเครื่องก่อนนะครับ ได้ประมาณ 14.5 นะครับ นิวตันวิ อันนี้คือข้อกอไก่นะครับ แล้วก็ข้อขอไข่ถามหาอะไรครับ ขนาดความเร็ว เนาะขนาดความเร็ว ขนาดความเร็วก็ เดลต้า P เนี่ยครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ mv ลบ mu เนาะ ซึ่งเครื่องหมายตรงนี้ผมต้องแทนด้วยติดอะไรครับ ติดลบนะ เดลต้า P เนี่ย เพราะว่า ทิศที่เราคำนวณออกมาได้เนี่ยครับ มันตรงข้ามกับ u โอเคไหมครับ มันตรงข้ามกับ u เนาะ ดังนั้นเดลต้า P ผมจะแทนด้วยลบ 14.5 โอเคไหม m ก็คือ 0.145 v รู้ไหม ไม่รู้ โอเคป่ะ ลบ ด้วย 0.145 คูณด้วย 40 แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น ลบ 14.5 บวกด้วย 5.8 ตัวหลังนะครับ ผมคูณแล้วก็ย้ายมาบวกก่อนเนาะ เราก็หารด้วยอะไรครับ 0.145 เท่ากับ v ผมจะได้ v นะครับ ตอนสะท้อนออกมา เมื่อถูกตีนะครับ มีค่าเท่ากับลบ 60 เมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบหมายความว่าไงครับ ทิศ ตรงข้าม กับ u นั่นเอง อันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่ 14 ครับผม เสร็จเรียบร้อย